อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับสบายดีกันไหมครับวันนี้เราอยู่กันเอ่อหน้าห้างมาบุญครองนะครับ MBK Center นะครับ นี่ถ่ายให้ดูเลยว่าเรามาจริงนะครับ เรามาเนี่ยเราไม่ได้พามาเที่ยวห้างนะครับแต่เราพามาดูตลาด การออกร้านขายของที่อยู่บริเวณริมทางเข้าของห้างนะครับ เขาจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆตามแล้วแต่เทศกาลมาดูซิครับว่า ในงานเนี้ย มีอะไรที่น่าสนใจขายบ้างนะครับนี่ เรามาห้างระดับตำนานเลยนะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะก็จะ เอ่อ อ๋อนี่นะครับสมัยก่อนเขาก็จะ เป็นแหล่งรวมตัวของวัยรุ่นต่างๆนะ ซึ่งเชื่อเชื่อได้เลยว่าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นก็น่าจะโตเป็นผู้ใหญ่กันไปหมดแล้ว นะครับแล้วก็ณเวลาปัจจุบันนี้ก็คือ เอ่อน่าจะเป็นที่เดิน ของวัยรุ่นทั่วเอ่อของของวัยรุ่นแถวๆสยามด้วยแล้วก็ ชาวต่างชาติด้วยนะครับที่เข้ามาเดิน มาเที่ยวที่ประเทศไทยนะครับเนี่ยร้านต่างๆที่ขายก็มี ของราคาที่ไม่ได้แพงเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ แถวแถวอีกฝั่งหนึ่งนะ เนี่ย ของที่เขาขายก็มีพวกกระโปรงกระเป๋าเดินทาง ถุงถุงเท้านะครับเนี่ย เนี่ยจะเห็นว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้เดินเข้าไปในห้างแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้พามาเที่ยวห้างนะ เพราะเที่ยวห้างเวลานี้คงไม่ไหว <laughs> นะอันนี้ก็เป็นร้านขาย เอ่อเหมือนกับว่าพวกชาวต่างชาติจะนิยมกันมากเลยเวลาเขาจะซื้อของแล้วเขาก็เอากลับไปบ้านเขากลับไปประเทศเขาอะเพราะว่ามันเป็น แหล่งรวมของกระจุกกระจิก นะ เนี่ยอย่างเรียนร้านเนี่ยนะครับเนี่ยแล้วก็ไม่แพงด้วย ไม่แพงจนมากเกินไปนะครับเนี่ยกางเกงมวยนะครับเสื้อมวย นะพวกฝรั่งฝรั่งก็มาเดินกันเยอะนะสมัยก่อนแถวนี้ก็จะเป็นแหล่งรวมตัวของวัยรุ่น อ่า ตอนนี้ก็ เป็นแหล่งรวมตัวของอ่าชาวต่างชาตินะครับที่เขามาเที่ยว แต่ก็ยังมี แน่นๆเลยนะร้านรวงต่างๆนี่อันนี้เป็นร้านเสื้อเสื้อช้าง มีกางเกงช้างแล้วมีเสื้อช้างนี่ขายหมวกด้วย ก็เกี่ยวกับประเทศไทยเห็นไหม อ่า นี่นะครับเนี่ยยืนรอซื้อกัน อ่า แถวนี้ก็ มีโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับจุฬา นักศึกษานิสิตนักศึกษานักเรียนเขาก็ เวลาแบบว่ามีเวลาว่างเขาก็มาเดินกัน จะเดินข้ามถนนไปอีกหน่อยก็เป็นสยามละเป็นลิโดนะครับเป็นโรงภาพยนตร์ลิโดแต่วันนี้เราคงพามา ดูร้านที่เขาขายอยู่ตรงบริเวณรอบห้างนะครับ อย่างเดียวก่อนนะจริงๆแล้วในห้างเนี้ย ในห้างมาบุญครองเนี่ยเขา จัดกิจกรรมแบบว่า แน่นๆเลยจัดอีเวนต์แบบโอ้โหแทบไม่ขาดเลยมีการแสดงโขน มีการแสดงมวยไทยนะครับนี่ เยอะแยะเลยเมื่อกี้เดินผ่านเวทีมวยด้วยนะ แล้วเขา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 น่าจะมีใกล้ๆนี้ก็น่าจะมี เอ่ออีเวนต์ต่อยมวยนะครับนี่ เนี่ยจะเห็นว่า ก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปนะครับนี่เมื่อก่อนจะเป็นขายอาหารนะเต็มไปหมดเลย เราขับรถผ่านเราก็มองเอ๊ะเขาขายอาหารเดี๋ยวสักวันเรานะเราน่าจะมารีวิวแต่วันนี้เรามากลับกลายเป็นชุดแบบ เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะครับเป็นสไตล์แบบไทยๆนะครับเนี่ยเหมาะสำหรับ ซื้อกลับบ้านกลับประเทศเขานะ นี่นะครับร้านยาวๆเลย อ่าวันนี้ดูเงียบเหงาไปนิดนึงนะครับเพราะว่า เป็นวันจันทร์ด้วยนะคนทำงานแล้วก็เหนื่อยๆกลับบ้านกันถ้าจะมีก็มีพวก อ่าพวกชาวต่างชาติเขามาซื้อของกลับบ้านนะ นี่เนี่ยจะเป็นของไทย ของชำร่วยนะครับ souvenir ต่างๆนะ เนี่ยจะเห็นว่าร้านในร้านต่างๆเนี่ยก็จะมีฝรั่งเต็มไปหมดเลยแขกขาว อินเดีย นะเนี่ยร้านก็จะ มีซ้ำบ้างไม่ซ้ำบ้างนะ เออ นี่นะครับมีบรา มีร้านบรา มีร้านเคสโทรศัพท์นะครับนี่ที่สวยเลย อ่า ชุดนอนเห็นไหมเนี่ย ชุดนอนที่สวยเลยนะครับ มีไทยมัสซาจด้วยนะครับมีนวด อ๋อมีชุดแฟนซีเนี่ยชุดทหาร อ๋อของเด็กนะครับฝรั่งก็ชอบอีกเช่นกันว่าซื้อกลับไปให้ลูกเขาใส่ที่บ้านเนี่ย นวดเท้านวดเท้า ร้านสุขภาพดี <laughs> อันนี้ผลไม้สด อ๋อดูดิ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอาหารแบบซีฟู้ด ทำให้นึกถึงหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่านี่แหละครับ โอ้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  นี่เป็นการเรียกแขกนะครับ เรียกลูกค้าสุดยอดเลยเป็นไงเข้าแล้วหนึ่ง <laughs> มันต้องมีเสียงนะ แบบขายไม่เก่งแต่อาจจะ อาจจะออก ชงเชงชงเชง หมดใจนะครับ <laughs> พูดไม่ค่อยเก่ง นะอันนี้ร้านซุปเปอร์ปิ้งนะครับนี่ นี่ร้านเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ชาวต่างชาติชอบกินอ่ะอย่างเงี้ยแนวแนวอย่างเงี้ย นะครับเป็นผลไม้สดโอ้โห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  <laughs> เหมือนโกรธใครมา <laughs> เหมือนจะโกรธใครมานะได้ยินเสียงดังมาก อ่าก็โอ้โหนี่ร้านนี้เหลืองเลย อ่าเป็นร้านขายพวก น้ำมะม่วงปั่นนะครับนี่นะสุดยอดครับ เนี่ยเราเดินมาเรื่อยๆแล้วก็สุด สุดทางรักของอ่า ตลาดนี้แล้วนะครับเขาตั้งชื่อว่าโบฮิอะไรนะตลาดโบฮีเมียนเหรอ <laughs> พูด พูดผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้จะพูดผิดบ่อยมาก <laughs> นี่นะครับมีรถมาโชว์ด้วยนะ เดี๋ยวเราก็คงจะเนี่ยมาเก็บภาพเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้หายคาใจนะเพราะขับรถผ่านมาเนี่ยเขาขายอะไรกัน วันนี้เราได้เห็นกระตาแล้วนะครับแล้วก็มีฝรั่งฝรั่งชาวต่างชาติมานั่งกินอาหารกันนะมาถ่ายรูปข้างในเอาไว้ ครั้งครั้งครั้งหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บ ว่าเขามีอะไรบ้างนะครับที่รู้ๆมีร้าน เปลี่ยนเคสโทรศัพท์เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับแล้วก็ ของขายที่ไทยก็มีนะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อ่าไม่เป็นไรครับนี่นี่คือน่าจะเป็นอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือเปล่านะหรือไม่ก็ บอกอะไรไปในๆนะครับ หากสนใจนะก็มาเที่ยวได้นะยังเป็นตำนานอยู่และไม่ตายจากเราแน่นอน เอ็ม บี เค Center ยังอยู่กับเราอีกนานนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่เก็บความทรงจำดีๆนี้ไว้แล้วก็มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น อีเวนต์แน่นๆเลยนะครับ มีทั้งอนุรักษ์ความเป็นไทยแล้วก็สมัยใหม่ด้วยนะครับอ่ะเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับให้กับช่องปันคุณทีวีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ อ่านี่ก็แถมนะครับท้ายคลิปมาดูความวุ่นวาย <laughs> รถจะติดอยู่ทุกครั้งที่มอง โอ้นั่นเสียงเคาะนี่ยังดังมาถึงตรงนี้เลยนะโอ้โหสุดยอดจริงๆอันนี้นะครับเป็นร้านที่เราเดินมาแล้ว ไม่ได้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 มี เอ่อไม่ได้มีระยะทางที่ยาวมากแต่ก็เดินเพลินเหมือนกันนะ ดูเหมือนไกลนะแต่ก็ เดินเพลินๆนะครับนี่ที่นี่ เอ็ม บี เค Center นะครับเนี่ย หากใครจะมาก็ลง บี ที เอส ใช้บริการ บี ที เอส นะครับมาลงที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ นี่เขาจะมีจุดแลนด์มาร์กไว้ เอ่อสกายวอล์ก เดินข้ามฟากสี่แยก ปทุมวันนะครับนี่สี่แยกมาบุญครองอะเมื่อเขาเรียกกันนะครับ สยามสเคปก็อยู่ตรงข้ามนะครับเป็นตึก ใหม่นะครับ โอ้ ใครยังไม่เคยขึ้นมานะครับดูได้เลยนะฮะ นี่ ตรงนั้นก็เป็นสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะพามาเที่ยวนะ นี่นะเดี๋ยวเราจะเดินจากตรงนี้ไป ขึ้น บี ที เอส ที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ และตรงข้ามนี้ก็คือ เอ่อ หอศิลปะนะครับ กว่าจะพูดได้ <laughs> นี่คือหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะครับนี่ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ อ่า โอ้ลมเย็นสบายนะครับวันนี้ ช่วงนี้กรุงเทพฝุ่นน้อย ฝุ่นน้อยลงละนะครับ เนี่ยโอ้ไฟเขาสวยนะเนี่ยจะถ่ายมุมไหนก็สวยหมดเลย นะครับ อันนี้เราสามารถเดิน ไปที่ บี ที เอส สนามกีฬาแห่งชาติได้เลยเป็นสกายวอล์กนะครับ รถไฟก็ ผ่านไปผ่านมาบนหัวเรา เดี๋ยวตัดภาพไปดูตรงนู้นดีกว่าเขามี ตัวอะไรให้ดู นี่นะครับมีหมามีสุนัขตัวใหญ่ๆเลยนะครับมายืนต้อนรับเรา นะ เขาทำการตลาดได้ดีมากเลยนะห้างนี้นะครับ อ๋อเห็นไหม เรียกคนเรียกคน เรียกชาวต่างชาติให้เข้ามาเที่ยวนะครับ นี่คือป้ายโฆษณาใหญ่มาก <laughs> ดอนกี้ ดอนดอนดอนกินะครับเนี่ย เป็นร้านขายของญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นหรือจีนนะจำไม่ได้เราไม่เคยเข้าทีแต่หน้าชื่ออย่างนี้ก็คือน่าจะเป็นของญี่ปุ่นแหละนะครับ เนี่ยเพราะว่ามีตุ๊กตาอย่างนี้มา คอย ต้อนรับเรามีดอกซากุระด้วยนะ มา เคารพเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นศาลเจ้าที่นะครับ ขอพรขอโชคขอลาภครับ ใช่ครับ เมื่อกี้เราขึ้นมาจากตรงนู้นเนาะ ส่วนทางนี้ก็เป็นออกมาจากห้างนะครับบริเวณชั้นนี้เห็นเลขสองมาก็ต้องออกมาจากชั้นสองนะ ก็น่าจะหอมปากหอมคอเนาะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปทาง ตรงนู้นอะตรงผนังที่เป็นแสงนะสวยดีเหมือนกัน ดองดองกี่นะครับอันนี้เป็นร้านขายสินค้าญี่ปุ่น นี่นะ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย โอ้ นี่ผนังตรงนี้สวยจังเลย เห็นไหม โอ้โห ส่วนด้านหลังก็คือ บี ดี เอส สนามกีฬาแห่งชาตินะครับอ่ะ ก็คงจะล่ำลากันนะ จุดจุดนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ